สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ ประเด็นที่จะพูดคุยก็คือกระทรวงการคลังมอบที่ราชพัสดุ 141 ไร่ ให้กระทรวงสาธารณสุขหนุนเมดิคอลพลาซ่าภูเก็ตครับรายละเอียดที่มาที่ไปจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีได้มีการเปิดเผยออกมาว่า กรมธนารักษ์ กระทรวงการคลังได้มีการส่งมอบหนังสืออนุญาต ใช้ที่ราชพัสดุแปลงหมายเลขทะเบียนพก152ครับตำบลไม้ขาวอำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ตครับเนื้อที่โดยประมาณก็คือ141ไร่2งาน64ตารางวาให้กับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อดำเนินโครงการยกระดับนะครับการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพจังหวัดภูเก็ต สู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกนะครับโดยจะให้เป็นศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขระดับนานาชาติครบวงจรครับตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้กรอบฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ซึ่งเขาเชื่อว่าโครงการนี้มันจะยกระดับการท่องเที่ยว เชิงสุขภาพในจังหวัดภูเก็ตสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพระดับโลกครับและเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวและเป็นการกระตุ้นความเชื่อมั่นนะซึ่งโครงการนี้ เป็นโครงการที่จะสร้างความยั่งยืน ในระยะยาวว่าอย่างนั้นซึ่ง จะเกิดการเรียกว่าจ้างงานในพื้นที่และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของเรียกว่าคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีนี่คือเรียกว่าหลักใหญ่ใจความเป้าหมายของโครงการที่จะเรียกว่าสร้างศูนย์บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในระดับให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติรวมถึงคนไทยด้วยนะครับซึ่ง พื้นที่ดังกล่าวครับพื้นที่ดังกล่าวเป็นที่ราชพัสดุครับตำบลไม้ขาวอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ที่เนื้อที่โดยประมาณ141ไร่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าติดชายทะเลครับชายหาดไม้ขาวว่าอย่างนั้นเรียกว่าสภาพบรรยากาศเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยติดชายทะเล ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้พอสมควรเขาว่าอย่างนั้นครับหวังว่าสิ่งที่นำมาเล่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ